เหลิมเอ้ย มึงไม่ต้องทำอะไร มึงนอนเฉยๆ แล้วมึงก็ได้เงิน ว่า เห็นบ่
เดี๋ยวก่อน ลุงตู่ว่าได้ก่อน
ลุงตู่บอกงี้เหรอ บอกเหลิมเอ้ย มึงไม่ต้องทำงานหรอก อยู่เฉยๆ แล้วมึงก็ได้เงิน เดี๋ยวกูก็ส่งให้ อย่างเจ้าดีเลยลุงตู่นะ เห็นบ่ล่ะ ดีว่ากัน เป็นร้านตากข้าว คราวเดียวเขาก็ได้แม่นบ่ เออ ร้านอันนี้ก็มีนั่น ร้านประชารัฐแม่นบ่ 500,000 เอามาหุ้นกันคนละ 100 เหลิม ว่าซั่นว่า บอกเขาหุ้นกัน เก่งแล้วครับ เงินก็บ่ได้คืน เอ้ย ซ้ำหมา เอ้ย บักตู่ก็ซ้ำหมากัน มันบ่เฉียบขาด เฮ้ย
เอา เราบริหารประเทศดีวะ
โอ้ย รัฐบริหารดีแล้วครับ ได้เงินนะครับ <laughs> ได้เงินแม่นบ่ แล้วที่ยืมมาจากประเทศ แม่นใส่รถ 10 ล้อมาใกล้ๆ นี่บ่เหมิดบักตู่นั่น บ่มีความคิดอีหยัง มีแต่ที่จะยืมอย่างเดียว เออ ยืมมาใส่ ยืมมาใส่ บาดนี้ เอาใส่ละไปใส่บาดนี้ มาม่าห่อหนึ่งแต่ก่อน 3 บาท ขึ้น 7 บาทบาดนี้ เอาเรียบร้อยแล้ว ขายข้าวกิโล 5 บาท ยังบ่พอนะครับ ต้องเพิ่มอีก 2 บาทไปซื้อมา
แต่เนี่ยดันมาก็ส่งควันว่าท่านเบิดอยู่
เอ้ย มึงซื้อมาที่แตกนี่เรานำมาคุ้ย